จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่ห้าสิบเจ็ด บทประพันธ์ของคนพลัด ถิ่น ข้าตั้งใจจะไปเรียนยุทธอันดับหนึ่งพรุ่งนี้เช้า หลัวซิวพลันกล่าวขึ้นทันใด ต้องการให้ข้าช่วยหรือไม่สวีเว่ยหลงไต่ถามขึ้น ไม่ต้อง แค่ข้าคนเดียวก็พอแล้วหลัวซิวยิ้มด้วยความเชื่อมั่น ทำให้หยุนเสี่ยวเตาและจูหลงถึงกับเบิกตาโตด้วยความตกตะลึง สวีเหลยหลงถอนหายใจ ระวังตัวด้วย เจ้าพนั้นทั้งห้าคนเนี่ยมีฝีมือแข็งแกร่งพอๆกัน ม่ออี้เหวิน เป็นทั้งหนึ่งในสิบบุรุษรูปงามและอันดับหนึ่งของศิษย์สายในประจำเรือนยุทธทั้งหมด ซึ่งหมายความว่าเขาคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มศิษย์สายใน หลัวซิวทอดสายตามองออกไปนอกหน้าต่าง ก่อน เปลี่ยนใจในฉับพลัน ยามนี้ฟ้ายังไม่มืด เราไปเรียนยุทธอันดับหนึ่งกันตอนนี้เถอะ พวกพวกเราไปเอาป้ายหมายเลขสิบหกของพวกเขา มาติดที่ประตูเรือนยุทธของเรากันดีกว่า หลัวซิว คิดว่าเหตุที่จูหลงและหยุนเสี่ยวเตาถูกทำลายนั้น อาจเป็นเพราะตนเองที่เคยไปท้าทายเรือนยุทธอันดับหนึ่งเอาไว้เมื่อสองปีที่แล้ว ม่ออี้เหวินเกรงว่าในอนาคตจะพ่ายแพ้ให้แก่เขา จึงรีบลงมือเสียก่อนโดยรู้ว่าทางสำนักและผู้อาวุโสไม่มีทางมาเอาผิดแน่นอน แผนของเขาคือทำให้จูหลงและหยุนเสี่ยวเตาบาดเจ็บสาหัส ทว่าการปรากฏตัวของสวีเว่ยหลง กลับทำให้แผนการชั่วร้ายนั้นพังทลายลง หลัวซิวเป็นคนคิดไวทำไวเขารีบดื่มสุราที่เหลือในจอกจนหมด ก่อนช่วยหยุนเสี่ยวเตาและจูหลงกินอาหารที่เหลือบนโต๊ะจนเกลี้ยงในเวลาอันรวดเร็ว ฮะ อาหารและสุราที่ข้าสั่งยังไม่มาเลย สวีเว่ยหลงบ่นอุบขณะที่หยุนเสี่ยวเตาเรียกเด็กรับเงินมาคิดเงิน โมตาเฉียง รอให้พี่ใหญ่หลวงของเราเอาชนะเรือนยุทธอันดับหนึ่งให้ได้ก่อน แล้วเราค่อยกลับมาเลี้ยงฉลองกันอีกครั้ง หยุนเสี่ยวเตาคลี่ยิ้ม เขาเชื่อมั่นในตัวหลัวซิวหมดหัวใจเช่นเดียวกับโจหลง เพราะหลัวซิว มักทำสิ่งที่เหนือความคาดหมายและทำให้กลายเป็นเรื่องจริงได้เสมอ ใกล้ค่ำเวลานี้แสงสว่างจากดวงตะวัน กำลังย้อมท้องนภาขึ้นให้เป็นสีแดงฉาน ในสำนักไทอู่เกิดข่าวลือแพร่สะพัดไปเป็นวงกว้าง หลัวซิวที่ถูกกักขังในเขตหวงห้ามเมื่อสองปีก่อน ได้รับการปล่อยตัวออกมาแล้วและไม่หนำซ้ำยังเตรียมตัวมาท้าทายเรือนยุทธอันดับหนึ่งโดยทันทีอีกด้วย และสิ่งที่น่าตกใจก็คือ การประลองครั้งนี้ มีเห็ดลิ้นจือนรกขนาดเท่าฝ่ามือเป็นของเดิมพัน ไม่ว่าจะที่ใดเห็ดลิ้นจือนรกย่อมถือเป็นของล้ำค่าที่หายาก แม้แต่ในทวีปเฉินวูก็นับว่าเป็นสุดยอดสมุนไพรที่ไม่อาจค้นพบได้โดยง่าย ด้วยสิ่งของเดิมพันที่ล่อตาล่อใจเช่นนี้ มีหรือที่ม่ออีหวนจะปฏิเสธ อย่าว่าแต่อีกฝ่ายเป็นเพียงหลัวซิวที่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาแล้ว หากเขาปฏิเสธคำท้าในสถานการณ์เช่นนี้ เขาผู้เป็นตัวแทนของเรือนยุทธอันดับหนึ่งก็จะถูกมองว่าขี้ขลาดตาขาว ซึ่งน่าอับอายขายหน้าผู้คนเป็นอย่างยิ่ง พี่หญิง เจ้าคนที่ชื่อหลัวซิวอะไรนั่นน่ะ กำลังจะไปท้าประลองกับคุณชายม่อท่านอยากไปดูด้วยหรือไม่ พวกเขาจะประลองกันวันนี้ ในเรือนยุทธอันดับหนึ่งนี่เอง เสี่ยวเตี้ยน วิ่งมารายงานอู่เชียนเฉียนที่อยู่ในห้องพักด้วยความตื่นเต้น อู่เชียนเฉียนเบิกตาโพลงด้วยความตกใจเล็กน้อย นางรู้ดีว่าหลัวซิวคงจะต้องไปท้าทายเรือนยุทธอันดับหนึ่งเข้าสักวัน แต่นางไม่ได้คิดว่ามันจะเริ่มเร็วถึงเพียงนี้ เสี่ยวเทียนเรารีบไปกันเถอะ ข้าอยากจะดูเหมือนกันว่าหลัวซิวจะมีความเก่งกล้าสามารถสักเพียงใด เสี่ยวเตียนหัวเราะในลำคอทำนองเชิงเหยียดหยามเจ้าคนอวดดีผู้นั้นจักต้องไม่ตายดีแน่ เขาจะต้องถูกคุณชายม่อสั่งสอนจนไม่เหลือชิ้นดีแน่ ถือว่าเป็นการแก้แค้นที่เขาทำให้ข้าต้องอับอายผู้คนในครั้งนั้น อู่เซียนเซียน หัวเราะออกมาแผ่วเบาพลางกล่าวว่า เจ้าก็ทำเป็นพูดดีไป ปากก็กล่าวว่าอับอายผู้อื่นแต่เจ้าเป็นคนไปจับหน้าอกเขาเองไม่ใช่หรือ ไปพวกเรารีบไปกันเถอะ เสี่ยวเตียนย่นจมูก กระทืบเท้าอยู่กับที่ด้วยความหงุดหงิดใจ เมื่อคิดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาตอนที่ตนเองเป็นฝ่ายเดินไปจับหน้าอกของหลัวซิว ใบหน้าอันแสนงดงามของนางพลันแดงกล่ำดังดอกกุหลาบขึ้นมาทันทีณหอพักผู้โอโสในเขตลี้ลับ อู่ไคหมิงยิ้มกว้างออกมาและกล่าวว่าท่านเจ้าสำนัก พอเราไปดูการประลองของหลัวซิวด้วยกันดีไหม เขาอยากเห็นเหลือเกินว่าเหตุไฉนเขาจึงกล้าท้าประลองกับผู้คนทั้งเรือนยุทธอันดับหนึ่งด้วยตัวคนเดียวเช่นนั้น กู่ตงเฉินหัวเราะได้น้อยพยักหน้า ย่อมต้องไปดูอยู่แล้ว ใครก็หวังให้เขาแพ้อยู่เช่นกันหลังจากนี้พอเราจะหัวเราะเยาะเขาให้เต็มที่เขาจะเดินไปกล้าทำอวดดีต่อหน้าพวกเราอีก กู่ตงเฉิน กับอู่ไคหมิง เดินทางออกมาจากเขตแดนลึกลับ ขึ้นมายืนอยู่บนหอคอย ที่มีความสูงห้าสิบชั้น สายตาของทั้งสองสามารถมองเห็นเรือนยุทธอันดับหนึ่งซึ่งมีความยิ่งใหญ่อลังการได้จากระยะไกล หลังจากหลัวซิว หายตัวไปสองปี พอกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งเขาก็สามารถสร้างสถานการณ์วุ่นวาย ที่สถานฟ้าสะเทือนดินได้ในวันเดียว ชื่อเสียงของเขาถูกกล่าวขึ้นอีกครั้งอย่างรวดเร็ว และในไม่ช้าหลัวซิวก็จะกลายเป็นบุคคลโด่งดังภายในสำนักไทอู่อีกครั้ง หลัวซิว ไม่ได้เป็นที่รู้จักแค่ในสำนักไทอู่เท่านั้น แต่ยังมีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วทวีปไทอู่อีกด้วยเพราะเขาเคยสังหารศิษย์สืบทอดของสำนักปราบอสูร ทำให้สำนักปราบอสูรตั้งค่าหัวเขาไว้สูงถึงผลึกวิญญาณหนึ่งแสนก้อน สำหรับนักยุทธส่วนใหญ่ นี่คือเงินวิญญาณก้อนโตที่ทำให้หลายคนเริ่มสืบประวัติความเป็นมาของหลัวซิวด้วยความสนใจ ในลานกว้างของเรือนยุทธอันดับหนึ่ง หลัวซิวยืนอยู่ตรงกลางเผชิญหน้ากับม่ออี้เหวินและสมาชิกเรือนยุทธอันดับหนึ่งอีกแปดคน นอกจากนี้ทางด้านหลังฝ่ายเจ้าถิ่นจะมีศิษย์ทั้งสายนอกและสายในประจำเรือนยุทธอันดับหนึ่งอีกนับหมื่นคน ยืนรวมตัวกันยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตา ส่วนด้านหลังหลัวซิว ก็มีเพื่อกำลังใจเป็นเพียงหยุนเสี่ยวเตาจูหลงและสวีเว่ยหลงสามคนเท่านั้น ม่ออี้เหวิน ยังคงดูสง่างามเช่นเคยเขายิ้มพลางพูดว่า คาดไม่ถึงเลยนะว่าสวีเว่ยหลงจะไปรวมกลุ่มกับพวกเจ้าเช่นนี้ และมีหน้าประหลาดใจยิ่งกว่านี้ก็คือเจ้าจะออกมาสู้เพียงตัวคนเดียว รับรองว่าวันนี้ยังมีอีกหลายเรื่องที่เจ้าย่อมคาดไม่ถึง หลัวซิวตอบกลับไปด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม รอบลานกว้างมีผู้คนมารวมตัวกันอยู่มากมายเพื่อรอรับชมความตื่นเต้นบางคนก็มีสถานะเป็นบุคคลสำคัญเช่นกลุ่มสิบสตรีและบุรุษรูปงามประจำสำนัก แล้วแต่นักยุทธในแดนสัจยุทธจำนวนมากก็มาร่วมรับชมการประลองด้วยเช่นกัน ในทันใดนั้น จูหลงก็ตบไหล่หลัวซิวพลางกระซิบว่าพี่หลัว ดูแต่นั้นสิ เด็กสาวที่หน้าตาน่ารักคนนั้น นางเป็นน้องสาวของข้าเอง นางมีชื่อว่าจูโรโร หลัวชิวชะเบืองมองไปและได้พบกับเด็กสาวในชุดกระโปรงสีชมพูอ่อนผู้หนึ่ง แม่นางอยู่ท่ามกลางหญิงสาวหน้าตาดีมากมาย แต่แม่นางน้อยผู้นี้ก็มีความโดดเด่นเป็นพิเศษ ใบหน้าที่น่ารักจิ้มลิ้มและรอยยิ้มที่อ่อนโยนของนางรวมกัน กลายเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวที่เตะตาผู้คนยิ่งนักน่ารักดีแต่ข้าไม่สนใจ หลัวซิวกระซิบตอบกลับไป ขณะนั้นหยุนเสี่ยวเตาเขาก็ตกแขนเสื้อหลัวซิวพร้อมประชี้มือไปหญิงสาวในชุดขาว ผู้ที่ยืนอยู่ไกลออกไปเล็กน้อยนั่นพี่สาวของข้ามีนามว่าหยุนซูอี้นางเป็นผู้ครองอันตำแหน่งอันดับสองในกลุ่มศิษย์สาวงามประจำสำนักนะ หลัวซิวทอดสายตามองไปครั้งและเขาก็ได้พบกับพี่สาวของหยุนเสี่ยวเตานางเป็นหญิงสาวรูปร่างสูงโปร่งใบหน้าสะสวยแลดูเป็นผู้ใหญ่ แตกต่างมาจากโจโรโรโดยสิ้นเชิง เนื่องจากโจโรโรเป็นสตรีที่มีความน่ารักสดใส ในขณะที่หยุนซูอี้กลับให้ความรู้สึกของหญิงสาวผู้เต็มเปี่ยมด้วยเสน่ห์และความสง่างาม การกระทำของคนทั้งสามช่างดูเหมือนการหยอกล้อเที่ยวชมหญิงงามตามงานยิ่งนัก มันสร้างความหมั่นไส้ให้กับหลายคนในที่นั้น สวีเหวยหลงอดที่จะพูดขึ้นมาไม่ได้นี่พระเจ้าตั้งใจมาประลองหรือว่าจะมาดูตัวสาวงามกันแน่ถ้าไม่คิดสู้ข้าจะได้ขอตัวกลับแล้วนะ ต่อให้ม่ออี้เหวินและพรรคพวกจะใจเย็นมากเพียงใด แต่สุดท้ายเขาก็เริ่มหมดความอดทนแล้วเช่นกัน กลุ่มเจ้าถิ่นรู้สึกว่าการนี้หลัวซิวและสหายรักทั้งสามคน พากันชี้ชวนชมสาวงามในสถานการณ์เช่นนี้ ถือว่าเป็นการดูหมิ่นพวกเขาอย่างร้ายกาจ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือ ทั้งหยุนเสี่ยวเตาและจูหลง กำลังพยายามจับคู่พี่สาวน้องสาวของตนให้กับหลัวซิว พวกนางล้วนเป็นสตรีที่งดงามสมกับที่ติดอันดับยอดหญิงงามประจำสำนัก แต่ฝากบอกพวกนางด้วยว่า หากไม่รังเกียจที่ข้าคิดมีสามภรรยาสี่อนุ ก็พวกนางมาหาข้าคืนนี้ ถึงอย่างไร ข้าก็ยังถือว่าเป็นชายพรหมจรรย์เสียด้วย หลัวซิวพูดจบก็ยิ้มอย่างมีเสน่ห์ ม่ออี้เหวินทนไม่ไหวอีก ต้องกล่าวไปด้วยความเย็นชาว่า ตกลงพระเจ้าจะสู้หรือไม่ สู้แน่นอน จะบอกกติกามาได้เลย หลัวซิวกระแอมไอสองครั้ง ขณะที่จูหลงและหยุนเสี่ยวเต่าหันไปมองม่ออี้เหวินด้วยความขุ่นเคืองใจ ม่ออี้เหวินกล่าวตอบว่า เจ้าบอกว่าจะสู้คนเดียวแต่คนของข้าทั้งหมดที่อยู่ด้านหลังก็ถือว่าเป็นคนของเรือนยุทธอันดับหนึ่งทั้งสิ้น พวกเขาจะเป็นคู่ต่อสู้ของเจ้าด้วยเช่นกัน เมื่อหยุนเสี่ยวเต่าได้ยินเช่นนั้น ก็ระเบิดเสียงคำรามออกไปด้วยความเกรี้ยวกราดโกหกดูสมมุติของเจ้าจำนวนมากแต่มีคุณสมบัติแม้จะเป็นติดสายในด้วยซ้ำ เห็นได้ชัดม่ออีเหวินกลัวว่าตนเองต้องแพ้แก่หลัวซิว จึงพยายามสร้างเงื่อนไขด้วยวิธีสกปรก เพื่อให้แน่ใจว่าตนเองจะไม่พ่ายแพ้ นั่นสิถ้าว่าเขาเป็นคนของเรือนยุทธอันดับหนึ่งจริงสำนักไทอูจะเอาอะไรมาเลี้ยงพวกเขา จะอย่ามาคิดหลอกตบตาพวกเราเลยดีกว่า จูหลงหัวเราะเยาะ ม่ออี้เหวินตอบกลับเสียงเข้ม ข้าคือหัวหน้าผู้ดูแลเรือนยุทธอันดับหนึ่ง ในเมื่อข้ากล่าวว่าพวกเขาเป็นศิษย์ของพวกเรา มันก็ย่อมเป็นไปตามนั้น แม้ว่าส่วนมากจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเป็นศิษย์เรือนยุทธอันดับหนึ่งอย่างเป็นทางการ แต่เขาเข้ามาฝึกวรยุทธ์ร่วมกับเรา และร่วมทำภารกิจให้แก่สำนักไทอูอยู่บ่อยครั้ง หลัวซิว ยิ่งยิ้มกว้างมากไปกว่าเดิม หากเป็นเช่นนั้น รางวัลจากภารกิจที่พวกเขาได้รับก็ต้องตกเป็นของเจ้าด้วยสินะ <laughs> ไม่น่าแปลกใจเลย ที่เจ้าพยายามรับตัวผู้คนเข้ามาอยู่ในเรือนยุทธมากมายขนาดนี้ ม่ออี้เหวิน หน้าเปลี่ยนสีไปทันที หากเจ้ารับกติกานี้ไม่ได้พวกเจ้าก็กลับไปเสียเถอะ หากหลัวซิวยอมรับกติกานี้ก็หมายความว่าเขาต้องต่อสู้กับคนจำนวนหมื่นคนด้วยตัวเพียงคนเดียว ไม่ทราบว่ามนุษย์ผู้ใดสามารถทำได้เช่นนี้ได้บ้าง กลุ่มผู้ชมที่มารวมตัวกันพลันรู้สึกรับไม่ได้ พวกเขาล้วนคิดว่าหากเปลี่ยนเป็นตนเอง ไปยืนอยู่บนแทนที่หลัวซิวก็คงไม่มีทางยอมรับกติกานี้ได้อย่างแน่นอน แต่ทันใดนั้น พวกเขา กลับได้ยินเสียงหลัวซิวกล่าวขึ้นมาว่าข้ายินดีรับกติกานี้ แต่มีเงื่อนไขอยู่เล็กน้อย ลูกสมุนพี่อยู่ข้างหลังของพวกเจ้าเหล่านั้น จะเข้ามาสู้กับข้าได้ก็ต่อเมื่อ พวกเจ้าทั้งเก้าคนพ่ายแพ้แก่ข้าแล้วเท่านั้น นั่นยอมได้ แต่เขาอ่อนแอกว่าเจ้าดังนั้นเจ้าสมควรอนุญาตให้เขาผลิตกำลังผู้คนทั้งหมดเพื่อต่อสู้กับเจ้าเช่นกัน ม่ออีเหวินกล่าว หลัวซิว มองออกถึงความน่าไหว้หลังหลอกของม่ออีเหวิน แม้รูปลักษณ์ภายนอกดูสง่างามแต่ภายในจิตใจกลับเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมอันต่ำช้า หลัวซิวตอบตกลง แม้เขา จะสามารถเอาชนะสมาชิกทั้งเก้าคนของเรือนยุทธอันดับหนึ่งได้ แต่กับศิษย์นับหมื่นคนที่อยู่ในแดนนักสู้ระดับเก้า ทางด้านหลังพวกเขานั้นล้วนแล้วแต่ไม่ธรรมดา แม้หลัวซิวจะแข็งแกร่งดังพญาช้างสารแต่การต่อสู้กับมดปลวกนับหมื่นในคราวเดียวเขาก็แทบเอาชนะไม่ได้เลย บัดซบ ถ้าแพ้ขึ้นมาก็ต้องเสียเห็ดลิ้นจีนรกไปเชียวนะเนี่ย จูหลงสบถออกมาด้วยความหัวเสียด้วยความเป็นห่วงสิ่งของเดิมพัน หยุนเซียวเตา มองดูอริเก่าทั้งห้าคนที่เคยรุมทำร้ายเขาในคราวนั้น ก่อนจะกล่าวมาด้วยความเครียดแค้นใจพี่ใหญ่หรอวะ ข้าเชื่อในตัวท่านท่านต้องแก้แค้นให้ข้าได้อย่างแน่นอน สักวันหนึ่งเมื่อข้ามีพลังแข็งแกร่งมากกว่านี้ ข้าจะเป็นคนฆ่าพวกมันทีละคนในมือของข้าเอง หยุนเสี่ยวเตาพูดจบ ก็เดินไปหาหยุนโซอี้ ผู้เป็นพี่สาวในขณะจูหลงก็เดินแยกไปหาน้องสาวของตนเองอย่างจูโลโลด้วยสีหน้าหนักอกหนักใจ เจ้าแน่ใจหรือว่าไม่ต้องการให้ข้าช่วย สวีเวยหลงยังคงยืนอยู่ที่เดิม ไม่ต้อง เจ้าแค่ดูอยู่เฉยๆก็พอแล้วอีกอย่างเจ้าไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับผู้คนของเรือนยุทธอันดับหนึ่ง เรื่องนี้เจ้าไม่ต้องเข้ามาก้าวก่ายมันจะเป็นการดีที่สุด หลัวซิวกระซิบตอบกลับ รอยยิ้มเย็นเฉียบปรากฏขึ้นบนริมฝีปากสวีเวยหลงเห็นเช่นนั้นหัวใจเต้นรัวด้วยความรู้สึกหวาดหวั่น การถูกกักตัวในเขตหวงห้าม เป็นเวลาถึงสองปี ทำให้หลัวซิวสูญสิ้นโอกาสมากมายด้วยเหตุนี้เอง เขาจึงต้องการให้เรือนยุทธอันดับหนึ่ง และแม้แต่ผู้คนทั้งสำนักซีอูต้องชดเชยด้วยเช่นกัน ระหว่างทางมานี่ หลัวซิวได้รับข้อมูลจากสวีโอเหลยหลงว่า ในจำนวนสมาชิกเก้าคน ของเรือนยุทธอันดับหนึ่งนั้น มีเพียงห้าคนที่มีระดับฝีมือสูงส่ง ส่วนอีกสี่คนเป็นเพียงผู้ที่ม่ออี้เหวินดึงเข้ามาเพื่อสร้างอิทธิพลส่วนตัวเท่านั้น หลัวซิว เพียงกวาดตามองก็รู้ทันทีว่าสี่คนไหนคือผู้ติดตามของม่ออี้เหวิน เนื่องจากทั้งสี่คนมีลักษณะของการถูกผู้อื่นควบคุมอย่างชัดเจน พวกเขาไม่กล้าแสดงท่าทียโสโอหังมากเกินไป ไม่อยู่ต่อหน้าผู้เป็นนายท่าน พวกเราจะสู้กันแบบตัวต่อตัวผู้ใดแพ้ก็ถือว่าตกรอบไม่สามารถกลับมาร่วมประลองได้ ม่ออี้เหวินกล่าว งั้นเอาเป็นว่าให้พวกเขาทั้งสี่คนเข้ามาพร้อมกันเลยดีไหม หลัวซิวชี้ไปที่บุรุษทั้งสี่คนที่ยืนอยู่ในความเงียบ ชายฉกรรจ์ทั้งสี่คนดูใช้ความเคารพต่อพวกของม่ออีเหวินเป็นพิเศษ แล้วแต่เจ้าเถอะ ม่ออีเหวินตอบรับทันที พวกเจ้าไปได้ระวังตัวด้วย การประลองเปิดฉากด้วยการต่อสู้แบบสี่รุมหนึ่ง และหลัวซิวเป็นคนเลือกวิธีนี้ด้วยตัวเอง ผู้ชมรอบลานประลองล้วนประหลาดใจ ทุกคนย่อมเกิดความตื่นเต้น ที่เห็นการต่อสู้ระดับสูงของศิษย์เรือนยุทธสายใน เมื่อได้สัญญาณเริ่มการประลอง บุรุษทั้งสี่คนก็ปลดปล่อยพลังปราณแท้อันแข็งแกร่งของตัวเองออกมา มวลพลังปราณแท้สี่สายระเบิดออกมาพร้อมกัน คลื่นลมในอากาศเกิดการปั่นป่วนรุนแรงรอบทิศทาง นี่คือการแสดงเห็นว่าพลังปราณของพวกเขานั้นมีความบริสุทธิ์ และแข็งแกร่งมากเพียงใด สมแล้วที่เป็นศิษย์จากเรือนยุทธอันดับหนึ่ง ดวงตาอันงดงามของอู่เชียนเชียนที่มองดูด้วยความอิจฉา นางเชื่อว่า ชายฉกรรจ์เหล่านั้นล้วนเป็นศิษย์ที่มีอนาคตยาวไกล ตราบใดที่เป็นผู้แข็งแกร่งก็ควรค่าที่จะได้รับความเคารพ ทั้งสี่คนนี้ มีฝีมือแข็งแกร่งกว่าพี่หญิงอีกรับรองว่าเจ้าหลัวเซียวนั้นต้องแพ้แน่ เสี่ยวเทียน กล่าวพร้อมกับยิ้มออกมาด้วยความสะใจ ดวงตาเป็นประกายระยิบระยับ ทันใดนั้น ชายฉกรรจ์ทั้งสี่คนหายวับไปจากจุดที่ยืนอยู่เมื่อครู่ ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า สร้างความตกตะลึงให้แก่ผู้ชมรอบลานประลองนับหมื่นคน จนต้องส่งเสียงร้องอุทานออกมากันอื้ออึง หลัวซิว กรอกตากลางหูรับฟังเสียงการเคลื่อนไหวที่แผ่วเบาแล้วใช้จิตหยั่งรู้จับความเคลื่อนไหวของพลังปราณ นับว่าชายฉกรรจ์ทั้งสี่คนนี้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วยิ่งนัก พวกเขาวิ่งสลับกันไปมาทั้งสี่มุมของลานประลอง เห็นเพียงเส้นสายสีดำที่ไหววูบวาบแทบจะจับความเคลื่อนไหวไม่ได้อีกแล้ว ด้านหลังสองคนด้านหน้าหนึ่งคนและมีด้านบนอีกหนึ่งคน หลัวซิวบอกกับตัวเองเมื่อตรวจจับความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามได้ หลัวซิวยิ้มเล็กน้อยขณะที่ปราณภายในร่างกายเริ่มไหลเวียนมาด้วยการใช้เคล็ดปราบมังกร ปราณแท้ไหลเวียนอยู่ที่บริเวณผิวหนังของเขา ช่วยดูดซับและละลายแรงกระแทกจากการโจมตี และในเวลาเดียวกันก็ยังได้สร้างแรงดูดมหาศาลเพื่อจัดการคู่ต่อสู้อีกด้วย บรรดาผู้ชมรอบลานประลองพร้อมกันกลั้นลมหายใจ รอคอยช่วงเวลาที่บุรุษทั้งสี่จะบุกโจมตีหลัวซิว และไม่นานนักช่วงเวลานั้นก็มาถึงกลุ่มชายฉกรรจ์ทั้งสี่โถมเข้าโจมตีหลัวซิวจากทั้งด้านหน้าด้านหลังและด้านบนอย่างพร้อมเพรียงกัน ชายฉกรรจ์ทั้งด้านหน้าพุ่งเข้ามาพร้อมทิ่มนิ้วมือเรียวแหลมเสมือนปลายหอกแทงใส่หน้าอกของหลัวซิว อีกสองคนจากหลังก็ปล่อยหมัดที่ห่อหุ้มด้วยพลังปราณใส่พลังของหลัวซิว ขณะอีกคนหนึ่งถลาลงมาโจมตีจากด้านบนด้วยการใช้ขาข้างหนึ่งตวัดเข้าใส่ศีรษะของหลัวซิว ซึ่งมันไม่ต่างไปจากคมหอกแหลม การโจมตีเหล่านี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรง ผู้ชมส่วนใหญ่ต่างก็คิดว่าหากเปลี่ยนเป็นตนเองไปยืนอยู่ตรงนั้นคงไม่สามารถหลบหลีกการโจมตีชุดนี้ได้อีกแล้ว หลัวซิว ไม่ได้หลบหลีก ยังคงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นแต่ในฉับพลันกลับเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น ปรากฏว่าชายฉกรรจ์ทั้งสี่คนที่กำลังรุมโจมตีเข้ามาอย่างพร้อมเพรียงกันด้วยความเร็วราวสายฟ้าฟาดและรุนแรงดุจลมพายุโหมกระหน่ำแต่อยู่ดีๆ ร่างของเขาก็หยุดชะงักคล้ายโดนเวทมนต์สะกด ไม่สามารถขยับตัวได้แม้แต่ปลายนิ้ว สำหรับนักยุทธที่ยังไม่บรรลุถึงแดนสัจยุทธ ที่การรับมือการจู่โจมเช่นนี้ย่อมเป็นไปไม่ได้แต่โรซิลกลับยืนหยัดได้โดยไม่สะทกสะท้าน ทุกคนมองเห็นอย่างชัดเจนว่ามือที่แหลมคมดังหอกของศัตรูทะลวงเข้าไปที่หน้าอกของโรซิลเช่นเดียวกับเท้าของชายฉกรรจ์อีกสี่คนเหยียบติดอยู่บนศีรษะและกำปั้นของชายฉกรรจ์อีกสองคนที่ซัดเข้าใส่แผ่นหลังของหลัวซิวด้วยความหนักหน่วงรุนแรง เรียกได้ว่า ชายฉกรรจ์ทั้งสี่คนนี้ สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแต่หลัวซิวกลับไม่ได้เป็นอะไรเลย กลุ่มผู้ชมต่างคิดว่าอย่างน้อยหลัวซิวควรจะบาดเจ็บหนักหรือกระอักเลือดออกมาสักหน่อยแต่นี่ หลัวซิวยังคงยืนนิ่งเฉยไม่ขยับแม้แต่ขมวดคิ้วด้วยซ้ำชายฉกรรจ์ทั้งสี่ที่เป็นฝ่ายเปิดฉากโจมตีก่อน ต่างล้วนพากันตื่นตระหนกเพราะพลังปราณที่พวกเขาระเบิดออกไปคล้ายละลายหายวับในพริบตา มันไม่ต่างอะไรไปจากการแทงกระบี่ใส่ผืนน้ำที่ไร้แรงต้านทานปราศจากระลอกคลื่น แต่สิ่งที่น่าตกใจน่าตกตะลึงมากที่สุดคือ ชายฉกรรจ์ทั้งสี่คน รู้สึกได้ว่ามือและเท้าของเขาถูกตรึงติดแน่นอยู่กับร่างของโลซิว ซ้ำพวกเขายังไม่สามารถควบคุมพลังปราณในร่างกายได้อีกด้วย ในขณะที่คนยังคงตกตะลึงและมึนงงสับสน หลัวซิวก็เริ่มเคลื่อนไหวเขาเหวี่ยงกำปั้นของตัวเองเข้าใส่ชายฉกรรจ์มาอยู่เบื้องหน้า นี่เป็นการต่อยหมัดธรรมดาแต่กลับส่งชายฉกรรจ์คนนั้นลอยกระเด็นออกไปไกลกว่าร้อยจังโลหิตไหลทะลักออกจากปากตลอดทางก่อนที่ร่างนั้นจะพุ่งไปชนหลังคาเรือนที่เรือนพักหลังหนึ่งจนหลังคาพังถล่มลงมา พร้อมกับฝุ่นละอองที่ฟุ้งกระจาย มีฝีมือเท่านี้เองเหรอ หลัวซิวหัวเราะเยาะก่อนระเบิดเสียงคำรามออกมาดังลั่น เสื้อผ้าชั้นบนของเขาฉีกขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เผยเห็นมวลกล้ามเนื้ออันแข็งแกร่งที่เข้ารูปสมบูรณ์แบบ และในเวลาเดียวกันนั้นปราณเพลิงสีแดงฉายก็พวยพุ่งออกจากผิวหนังของเขา สร้างความร้อนระอุแผ่กระจายไปทั่วลานประลองทันใดนั้น ชายฉกรรจ์ทั้งสามคนที่ยังคงติดหนึบอยู่กับร่างของหลัวซิวก็ต้องแผดเสียงร้องโหยหวนโลหิตสีแดงสดไหลทะลักออกจากปากใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดและหวาดกลัวฮะ หลัวซิวแค่นเสียงหัวเราะในลำคออย่างเย็นชาก่อนจะปลดปล่อยคลื่นพลังออกจากร่าง แล้วชายฉกรรจ์ทั้งสามก็ถูกมวลพลังของเขากระแทกอย่างแรง ตัวคนลอยกระเด็นออกไปไกลพร้อมโลหิตที่ทะลักล้นออกจากปากหลัวซิว ไม่ได้ทำให้คู่ต่อสู้บาดเจ็บสาหัสอันใด เขาเพียงสั่งสอนอีกฝ่ายรู้สึกถึงความเจ็บปวดและไม่สามารถกลับมาทำอันตรายเขาได้อีก พวกเจ้าที่เหลืออีกห้าคน จะยอมแพ้เสียตอนนี้ หรือจะมาสู้กับข้าก็เลือกเอา หากเลือกสู้ข้าจะไม่ปราณีแน่นอน และข้าไม่สนได้ว่าตระกูลของพวกเจ้าจะยิ่งใหญ่มาจากไหน หลัวซิว กล่าวด้วยน้ำเสียงที่เย็นเฉียบและดุดัน คำพูดของเขาดังกึกก้องสะท้อนไปทั่วสำนักไทอู่ บัดนี้หลัวซิว กลายเป็นผู้ที่น่าเกรงขามและน่ากลัวที่สุดไปแล้ว เขาสามารถเอาชนะสมาชิกเรือนยุทธอันดับหนึ่งได้ถึงสี่คนในเวลาเพียงชั่วพริบตาเดียว ความแข็งแกร่งถึงระดับนี้ ย่อมสร้างความหวาดกลัวให้เกิดขึ้นแก่จิตใจผู้คนได้อย่างแท้จริง อู่ไคหมิง ที่รับชมการประลองอยู่ห่างออกไป พลันเอ่ยขึ้นด้วยความวิตกกังวลท่านเจ้าสำนักเราควรออกไปห้ามเจ้าเด็กคนนี้ก่อนดีหรือไม่ ข้าเกรงว่ามันจะอาจโกรธแค้นจนถึงฆ่าคน ไม่ต้อง ข้าเชื่อว่าหลัวซิวมีขอบเขตในการลงมือ อย่างรุนแรงที่สุดเขาคงทำให้คู่ต่อสู้พิการเท่านั้นเอง ท่านเคยเล่าให้ข้าฟังแล้วว่าคนกลุ่มนี้ทำอะไรไว้บ้าง นี่ถือเสียว่าเป็นการลงโทษ ที่พวกเขาสมควรได้รับ กู่ตงเฉินกล่าวตอบ เขายืนเอามือไขว้หลังทอดสายตาจ้องมองหลัวซิวด้วยสีหน้าจริงจัง เด็กคนนี้ ใช้เคล็ดวิชาปราบมังกรได้ยอดเยี่ยมจริงๆ ข้าเคยโดนอาจารย์ใช้กระบวนท่านี้เล่นงานมาก่อน มันจะได้ผลเมื่อคู่ต่อสู้มีพลังปราณต่างชั้นกันมากเกินไป กู่ตงเฉิน เห็นกระบวนท่าที่หลัวซิวใช้ ทำให้เขาแน่ใจว่าหลัวชิวต้องได้รับการถ่ายทอดวรยุทธ์มาจากตาเฒ่าวิกลจริตคนนั้นแน่นอน